โอเคมา
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาพบกับ Ford Ranger นะคะ ตัวนี้เป็นปี 2014 นะ ตัวนี้เป็น 4 ประตูด้วยนะคะ เครื่อง 2.2 High Rider ตัวนี้เป็นตัว XLT นะคะ มีไฟตัดหมอกนะ มาพร้อมล้อแม็กนะคะ แต่งแบบออฟโรดไปเลย คันนี้ สวยมากนะคะ ให้ดูช่วงล่างนิดนึงเดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลย
ภายในด้านข้างจะเป็นแบบกระจกปรับไฟฟ้านะ พวงมาลัยธรรมดานะคะคันนี้ วิ่งมาอยู่ที่ 170,000นะไม่ตามนี้เลยของเราไม่แท้ไม่จริงนะคะ
ตัวนี้มี ABS ด้วยนะคะ ปลอดภัยค่ะหายห่วงเลยนะคะ แล้วดูตรงนี้กระจก วิทยุเป็นแบบธรรมดานะคะ ตัวนี้ตรงนี้จะมีจอนะ แล้วก็เกียร์คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ภายในเขาก็จะประมาณนี้เลย มาดูในด้านของเบาะค่ะ
คันนี้เป็นเบาะผ้านะรอบคันเป็นเบาะผ้านะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังผู้โดยสาร4ประตูนะคะคันนี้เกียร์ออโต้ด้วย สภาพยังดีอยู่เลยนะ
ปี 2014 นะคะ สภาพสวยมากนะคะ ตัวนี้ยังเหมือนใหม่อยู่เลยนะ
สวยมากเลยใหม่มาก
โอเคด้านหลังเขาก็มีจุกชาร์จเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะมีจุกชาร์จอยู่ตรงกลาง ฟอร์ดเขาก็จะมีเกือบทุกรุ่นนะ โอเค ไปดูด้านหลังเลยค่ะ ด้านหลังของเขาก็จะแต่งมาแล้วนะคะ แบบนี้นะ มีชุดลากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวชมด้านล่างก่อน ด้านล่างประมาณนี้เลย ช่วงล่างโอเคนะคะฟอร์ดตัวนี้ ขับง่ายขับสบายนะ เกียร์ออโต้มี ABS นะคะ
ยางอะไหล่ครบ
โอเค
ลูกค้าท่านใดสนใจเดินทางเข้ามาได้ที่รถบ้านสหยานยนต์นะคะตั้งอยู่ถนนรัตนทิเบศร์ติดถนนใหญ่แบบนี้เลยติดกับ MRT สายสีม่วงนะคะสถานีบางกระสอนนะลูกค้าลงทางออกที่1ค่ะ ติดถนนใหญ่อยู่ติดกับเต็นท์เราเลยค่ะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดบริการจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีถึงหน้าบ้านหน้าที่ทำงานกันเลยนะไม่มีค่าบริการนะคะไม่คิดค่าใช้จ่ายลูกค้านะ อนุมัติเรียบร้อยมารับรถได้ที่จังหวัดนนทบุรีเลยเดี๋ยวไปดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบคัน ในส่วนของเครื่องยนต์ค่ะ ฟอร์ดคันนี้ เครื่องยนต์เท่าไหร่นะน้องแก้ว
2002
เครื่องยนต์ 2002 นะคะคันนี้
ปี 2014 นะคะ มาวิ่งมา170,000นะ คันนี้ยังสภาพดีอยู่เลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูที่ ราคากัน ราคาคันนี้นะคะ บอกเลยซื้อไปนี่คุ้มมากๆนะสี่ประตูราคานี้นะคะ หายากนะคะ แถมสภาพดีแบบนี้นะ ราคา 389,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้ Ford Ranger ตัวนี้เป็นปี 14 แต่ยังใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะคะ สภาพดีเหมือนมือหนึ่งเลยนะคะ
รับประกันด้วยนะไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่มีนะคะเรารับประกันให้เลย
ราคา 389,000 บาทเท่านั้นนะคะถ้าลูกค้าสนใจทักเข้ามาได้เลยนะ ที่เพจรถบ้านสหยานยนต์นะคะ หรือว่าโทรเบอร์โทรหน้าเพจได้เลยนะคะ คันนี้ เดี๋ยว ราคาคันนี้นะปี 2014 นะคะ อย่าลืมนะ Ford Ranger 2.2 ตัวนี้เป็น XLT นะคะ ราคา 389,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ